ผมเข้าวัดตั้งแต่อายุสี่ขวบ ตอนนี้ผมอายุสิบสามขวบแล้วครับ ไม่ค่อยจะยอมแพ้ใครง่ายๆและเป็นคนบ้า เล่นเกมมากๆครับ ขอที่ผมเป็นเด็กดื้อเลยมักถูกคนในบ้านดุบ่อยๆแต่ข้อเสียของผมที่มักทำให้โดนดุบ่อยๆก็คือ ปากของผมนี่แหละ เพราะใครๆก็บอกว่าผมปากจัด ผมก็ว่าจริงอ่ะสารภาพรับไปโอ้เด็กดีนี่ อยู่ที่ผมปากเสียมากไปหน่อยแต่ถึงมันจะมีข้อเสียเรื่องปากผมก็มีข้อดีนะครับ ผมน่ะจะใส่บาตร สวดมนต์ นั่งสมาธิห้าถึงสิบนาทีแทบทุกวัน และที่สำคัญผมยังมาวัดทุกวันอาทิตย์แทบไม่เคยขาดเลยเป็นเวลาแปดปี ผมน่ะเคยบวชสามเณรมาแล้วสี่ครั้ง ครั้งที่สี่บวชสามเณรพระฤดูร้อนที่ถ้ำเขาวง ผมได้บวชเป็นสามเณรครั้งแรกเมื่อปีสองห้าสี่สาม รุ่นฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ตอนนั้นผมอายุเจ็ดขวบ น่ารักมากเนอะ ตอนแรกโครงการนี้มันไม่ให้ผมบวชเพราะอายุไม่ถึงเกณฑ์ ผมจึงอ้อนวอนขอร้องรวมทั้งใช้เส้นนิดๆอืม <laughs> แต่นั้นผมยังเป็นสามเณรที่เด็กที่สุดในโครงการ สาเหตุที่ผมอยากบวชเพราะ ผมอยากนั่งบนมหาธรรมกายเจดีย์ เพราะผมคิดว่าแค่เท้าของผม ได้เหยียบขึ้นไปบนเจดีย์ก็ถือว่าเป็นบุญสุดคุ้มแล้วครับอืม วันนั้นเป็นวันที่ผมจำได้ไม่ลืมจนถึงทุกวันนี้ เพราะเป็นวันที่ผมนั่งสมาธิดีมากๆผมได้เห็นองค์พระขนาดใหญ่ แบบไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีความสุขมากเลยครับ ด้วยสาเหตุนี้จึงเป็นแรงจูงใจผมได้มาวัดทุกวันอาทิตย์ เพราะผมรู้ว่าวิชาธรรมกายที่หลวงพ่อสอนเป็นของจริงครับ ผมมีพี่ชายหนึ่งคนอายุยี่สิบหนึ่งปีแล้วครับ ผมกับพี่ชายอายุห่างกันเกือบแปดปี แม่บอกว่าผมเกือบไม่ได้มาเกิดแล้ว เพราะเวลาที่แม่ตั้งท้องพี่ชายผม แม่จะมีอาการแพ้ท้องทรมานมากอาเจียนตลอดเก้าเดือน จึงทำให้แม่ไม่อยากจะมีลูกอีก และเมื่อแม่ท้องผมแม่ก็แพ้ท้องเก้าเดือนเหมือนกันครับ พ่อของผมเป็นวิศวกรเรียนหนังสือเก่งทำงานเก่ง รักครอบครัวแต่ชอบดื่มเหล้าและสูบบุหรี่บ้าง พ่อเสียชีวิตแล้วเมื่อสิบเจ็ดมีนาคมสองห้าสี่หนึ่ง ตอนนั้นผมอายุได้ห้าขวบครับ เท่าที่ผมจำได้พ่อของผมใจดีมากครับพ่อจะตามใจผมทุกอย่างเลย ซึ่งต่างกับแม่ ที่มักจะคอยขัดใจผมบ่อยๆเลยไม่รู้เป็นยังไง ชอบขัดใจผมเรื่อยเลย แม่เล่าให้ผมฟังว่าพ่อเป็นคนสุขภาพแข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่เคยเจ็บป่วยเลยจนกระทั่งบริษัทประกันชีวิตลดเบี้ยประกันให้ ปีสองห้าสามเก้าพ่อเริ่มมีอาการไอมากผิดปกติ หมอก็ได้วินิจฉัยว่าพ่อป่วยเป็นฝีที่ปอด การรักษาไม่ทำให้อาการไอของพ่อดีขึ้นเลย เมื่อไปพบหมออีกครั้งหนึ่งจึงทราบว่าพ่อป่วยเป็น โรคมะเร็งระยะสุดท้ายจะมีชีวิตอยู่ได้อีกหกเดือนเท่านั้น โอ้ใครแข็งแรงดีๆก็อย่าเพิ่งประมาท ว่าเรายังแข็งแรงอยู่นะจ๊ะ กลางปีสองห้าสี่ศูนย์ระหว่างการเดินทางพาพ่อมารักษาที่โรงพยาบาล แม่ก็ได้เห็นป้ายคัดเอาท์ขนาดใหญ่เชิญชวนสร้างองค์พระประจำตัว แม่สะดุดใจคำว่าคุณสร้างองค์พระประจำตัวแล้วหรือยัง แม่อยากให้พ่อได้บุญยังชวนพ่อมาวัดเพื่อสร้างองค์พระประจำตัว ครั้งแรกที่มาวัดธรรมกายแม่มีความรู้สึกว่า ใช่เลย ที่นี่แหละจะเป็นแหล่งที่พ่อจะได้กอบโกยบุญไปได้มากที่สุด ในช่วงสุดท้ายของชีวิตวันนั้นพ่อได้สร้างพระประจำตัวสี่องค์ คือพ่อแม่ผมและพี่ชายของผม นับว่าวันนั้นเป็นวันโชคดีของครอบครัวของของเราที่ได้พบอุบาสิกาคนหนึ่ง เธอทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างดีเยี่ยม ทำให้ครอบครัวของเราได้ทำบุญทุกบุญอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะครั้งนั้นได้สร้างพระประจำตัวให้ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้อง รวมทั้งบ่อบุญญาติมิตรรวมประมาณสองร้อยองค์ โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะ ปลายปีสองห้าสี่ศูนย์พ่อเริ่มมีอาการชักเนื่องจากโรคมะเร็งได้ลุกลามไปที่สมอง พ่อแพ้ยากันชัก ร่างกายจะไหม้เหมือนถูกไฟเผาจึงต้องทำการ รักษาโดยวิธีการอื่น ขณะที่นอนพักรักษาตัวอยู่ พ่อก็ฟังธรรมะตลอด แต่พ่อไม่ชอบการนั่งสมาธิเลยเนี่ย หมอบอกว่าพ่อโชคดีที่อาการของโรคไม่ทรมานเหมือนคนอื่นๆ เป็นคนไข้ที่มีสติดีมีกำลังใจดีมาก ทุกครั้งที่พบหมอพ่อจะขอร้องให้หมอช่วยทำการผ่าตัดให้พ่อ บุญใหญ่ก้อนสุดท้ายที่พ่อได้ทำก่อนเสียชีวิตคือพ่อได้สร้างองค์พระธรรมกายประดิษฐานบนโดมของมหาธรรมกายเจดีย์จำนวนหนึ่งเอม โดยได้ถวายกับคุณครูไม่ใหญ่ด้วยมือของพ่อเองครับ อย่างผมเข้าวัดรู้จักวัดดีชอบทำบุญ แต่ว่าเสียอยู่อย่างคือชอบเล่นไพ่อยู่เป็นประจำ แม่ผมพยายามขอร้องให้เลิกเล่นไพ่ ลูกเอ้ยแล้วยายฟังอยู่เปล่าเจ้านี่นึ ยายก็ยอมหยุดเฉพาะช่วงเข้าพรรษาครับ แถมยังให้เหตุผลสุดเท่ว่า คนแก่มันก็ต้องเล่นไพ่บ้าง ไม่อย่างนั้นจะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมอืมอะไรจะขนาดนั้น ต้องเป็นนักคณิตศาสตร์นะ ยายชวด แม่ของยายเนี่ยอายุเก้าสิบห้าปี หลังตรง เดินได้โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าเลยเผลอๆยายชวดผมอาจจะวิ่งได้ด้วยซ้ำไปครับ <laughs> ยายชวดแข็งแรงอารมณ์ดีเห็นไหมจ๊ะนี่ต้องอารมณ์ดีเลย เป็นคนขยันมากๆกล้ามเนื้อมันได้ขยับตลอดเลือดลมเดินดีถ้าส่งชิงแชมป์ประเทศไทยรับรองว่าได้ที่หนึ่งแน่ครับ ทุกๆคนรักยายชวดโดยเฉพาะ สาวใช้จะรักยายชวดมาก เพราะ ยายชวดจะแย่งทำงานแทน แย่งงานมาทำแทน <laughs> ยายชวดเป็นคนที่มีความจำดีชอบดูดาวธรรมอืมตอนนี้คงกำลังดูอยู่นะ ชอบสวดมนต์และชอบใส่บาตรแทบทุกวัน โดยยายคนที่ชอบเล่นไพ่เนี่ย เป็นคนทำกับข้าวให้ยายชวดใส่บาตร แต่ยายไม่ยอมออกมาใส่บาตรเลยครับ ลุงซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของอาโก ลุงเป็นโสด เป็นลูกคนสุดท้องและพ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดแล้ว เข้าวัดเมื่อเดือนมิถุนายน สองห้าสี่หนึ่ง โดยมีอาโกเป็นกัลยาณมิตรให้ หลังจากนั้นลุงก็มาวัดทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนติดต่อประมาณสามปี ลุงได้ทำบุญคุณกับคุณครูไม่ใหญ่ไม่ต่ำกว่า ห้า เอ็ม แต่หลังจากงานสลายร่างคุณยายสามกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้าแล้ว ลุงก็ไม่ค่อยได้มาวัด บางครั้งดูเหมือนว่าลุงจะเข้าใจการสร้างบารมีของหมู่คณะแต่บางทีก็เหมือนไม่เข้าใจ อืม ก็ ลูกก็ต้องไปเป็น กัลยาณมิตรให้ท่านนะจ๊ะ คำถามบุพกรรมใดที่ทำให้พ่อผมอายุสั้น ป่วยเป็นโรคมะเร็งและแพ้ยากันชักจนผิวหนังพองเหมือนถูกไฟเผา บุญที่พ่อสร้างองค์พระประจำตัวก่อนตายส่งผลอย่างไรครับ ตอนนี้พ่ออยู่ที่ไหนได้รับบุญที่ส่งไปให้หรือไม่ครับ พ่อลืมผมแล้วหรือยังครับ และมีข้อความใดฝากมาถึงผมหรือเปล่าครับ แม่ แม่แม่ทำบุพกรรมอะไรมาครับ จึงป่วยเป็นโรคลมและปวดเมื่อยร่างกายอยู่เป็นนิด คงไม่ค่อยได้เอ็กซ์ไซส์มั้ง ต้องหาหมอนวดบ่อยๆตอนที่ตั้งท้องผมและพี่ชายทำไมแม่ต้องทรมานกับการแพ้ท้องนานถึงเก้าเดือน และด้วยบุพกรรมใดแม่จึงเกือบเสียชีวิตจากการผ่าตัดต่อมทอนซิล เพราะไหมที่เย็บแผลขาดแล้วเลือดไหลไม่หยุดเลย จนแม่อาเจียนเป็นเลือดแล้วก็สลบไป จะต้องทำอย่างไรจึงจะหายจากโรคดังกล่าวครับ แม่เล่าว่าตอนเด็กๆยายเนี่ย ใช้ให้แม่ไปเลี้ยงไก่ในเล้ามีประมาณหนึ่งร้อยกว่าตัว พอแม่เดินเข้าไปในเล้า ไก่ซึ่งกำลังหิวก็รุมเข้ามาเพื่อจะแย่งอาหารที่แม่ถือ ด้วยความตกใจแม่จึงใช้วิชานักเลงเก่า เอาที่ให้ให้อาหารฟาดไปอย่างแรงเพื่อป้องกันตัว ปรากฏว่าไก่ถูกแม่ <laughs> ไก่ถูกแม่ผมน็อกเอาท์ โดน <laughs> ตบร่วงมาตายหกตัวเลยครับ ไก่ทั้งหกตัวทำกรรมอย่างไรมากับแม่ครับ โอ้อมิตาภะไม่ ครูไม่ใหญ่นี่ไปทำกรรมอะไรมาเจอคำถามนี้ แล้วพวกมันอาฆาตแม่หรือเปล่าครับ จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรพ้นจากวิบากกรรมครับ แม่ผมทำกรรมอะไรมาจึงอยู่ในสิ่งแวดล้อมของญาติที่ไม่ค่อยจะเข้าใจวัด และถูกต่อว่าว่าแม่น่ะทำบุญเยอะไป ก็เป็นห่วงว่าแม่จะไม่มีเงินเลี้ยงผมและพี่ชายครับ เวลาที่แม่ทำบุญต้องแอบแอบทำครับ เป็นกรรมของแม่ผมหรือเป็นกรรมของเขาที่ไม่มีสิทธิ์ได้อนุโมทนาบุญครับอ้าวเอาละสิเข้าใจถามนี่ลูกเข้าใจจัง หลังจากที่พ่อเสียชีวิต แม่ก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์ตลอดจนถึงปัจจุบัน แม่ผมอธิษฐานว่าอยากเกิดเป็นผู้ชาย แล้วก็ได้บวชตั้งแต่เด็ก คำอธิษฐานจะสมหวังเมื่อไรครับ ก็เมื่อเกิดเป็นผู้ชายสิลูก ทำไมยายเพื่อนๆของยายและนางผมจึงชอบเล่นไพ่ เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรครับ และจะต้องทำอย่างไรจึงจะให้ยายเลิกเล่นไพ่เลยครับ เอาไปเผาเลยลูก ยายทำกับข้าวยายช่วยใส่บาตรทุกวัน แต่ยายไม่ยอมออกมาใส่บาตรด้วยไม่ทราบว่าผลบุญจะต่างกันอย่างไร หมาที่บ้านของผมนะครับ ชอบมากเลย หอนตอนที่พระมาบิณฑบาตเป็นประจำ เอาเลยสิ ยายบอกว่าคุณตานะมารับบุญที่ใส่บาตร ใช่ตาผมจริงๆหรือเปล่าครับ แล้วตาตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ส่งไปให้หรือเปล่าครับ ตามทันไม่ใช่อ่านขนาดนี้ ภาพองค์พระที่ผมเห็นตอนที่ผมอายุเจ็ดขวบ บวชเป็นสามเณร นั่งสมาธิอยู่บนมหาธรรมกายเจดีย์นะ ผมเห็นจริงๆหรือเปล่าครับ เอา ยังสงสัยอีก ทำไมผมถึงปากจัดนี่เขาถามเองนะ และบ้าเล่นเกมครับ ผมจะมีผลกรรมอย่างไรแล้วก็จะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไรครับ เลิกสิลูก ผมจะเป็นเด็กที่อยู่เฉยๆไม่ได้เลยนะ หมอบอกว่าผมเป็น hyperactive หรือเป็นเด็กที่มีพลังส่วนเกินมากไปครับ ต้องกินยาเพื่อรักษาให้ผมซนน้อยลง แล้วพ่อครับ ชาติที่แล้วผมเคยเกิดเป็นลิงหรือเปล่าครับ <laughs> ผมทำกรรมอย่างไรมาจึงเป็นโรคบ้าแบบนี้ครับ แล้วจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ ผมเป็นพระอาจารย์ที่ผมรักและเคารพเหมือนพ่อเลย ผมอยากทราบว่า ท่านสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำบุพกรรมอะไรมา และอธิษฐานอย่างไรครับจึงได้มาเป็นอุปถาก และผมต้องทำอย่างไรบ้างจึงจะได้บวชและทำหน้าที่เหมือนท่านครับ ผมมีอาโกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของแม่ผม อาโกคนนั้นชอบ ว่าและสั่งสอนผมจนหูชาอยู่เป็นประจำเลย แต่ผมก็รู้นะครับว่าเขาหวังดีนะ อาโกกับผมและแม่ผมเคยสร้างบุญร่วมกันมาอย่างไรบ้างครับ ลุงที่เป็นเพื่อนของอาโกนะเข้าใจในการสร้างบารมีของหมู่คณะแค่ไหนครับ ล่าสุดลุงก็ได้สร้างพระแสนองค์แสนปลื้ม เหตุใดลุงจึงออกแบบชีวิตเป็นจุลเศรษฐี แทนที่จะเป็นมหาเศรษฐีหรือบรมเศรษฐี ซึ่งลุงสามารถทำได้อย่างสบายๆเข้าใจฐานบ้างเลยลูก <laughs> ลุงได้สร้างบารมีกับคุณครูไม่ใหญ่และหมู่คณะมาอย่างไรครับ และจะมีสิทธิ์กลับดุสิตบุรีหรือไม่ครับ ตัวผมคุณพ่อคุณแม่และพี่ชายผมสร้างบารมีร่วมกันมากับหมู่คณะอย่างไรครับ ผมและพี่ชายมีผังการบวชตลอดชีวิตหนาแน่นแค่ไหนครับ
ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจา พ่อป่วยเป็นมะเร็งและแพ้ยากันชัก ผิวหนังผุพองเหมือนถูกไฟเผา และอายุสั้นเพราะ ในอดีตชาติหนึ่ง พ่อได้เป็นทหาร ได้รบทัพจับศึกได้ฆ่าคน และเผาบ้านเรือนของข้าศึกเป็นจำนวนมาก วิบากกรรมนี้แหละจ้ะมาส่งผล ผิวหนังผุพองเหมือนถูกไฟเผาเนี่ย ปัจจุบันนั้นเป็นเศษกรรมแล้วชาติผ่านมาเป็นยิ่งกว่านี้อีกจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟสสอง ได้บุญที่ทำทุกบุญก่อนตายรวมทั้งบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวด้วยจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ยิ่งมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ ท่านนั่งยิ้มมีความสุขมาก ตามประสาเทวดา ท่านบอกว่ายังไม่ลืมทุกคนในครอบครัว แล้วก็ได้ระลึกนึกถึงบุญที่ทำร่วมกันมา และที่ทำให้ได้บุญทุกบุญที่ทำให้ได้มาอยู่ตรงนี้แหละ แม่เป็นโรคลมและปวดเมื่อยร่างกายอยู่เป็นนิจเพราะ กรรมในอดีตนะแม่ชอบทุบตีสัตว์เช่นหมาแมวที่ชอบมาเพ่นพ่านเกะกะ มันขวางหูขวางตาจึงเกิดความโมโห ได้ตีมันบ่อยๆเพื่อระบายอารมณ์ วิบากกรรมนี้มาส่งผลให้ เป็นโรคลมปวดเมื่อย เป็นนู่นเป็นนี่อยู่เรื่อยๆ แบบหาสาเหตุไม่ก็จะเจอเนี่ย ตอนตั้งท้องตัวลูกและพี่ชายแม่แพ้ท้องนานถึงเก้าเดือนเพราะ ในชาติหนึ่งได้เป็นญาติกับคนมีครรภ์ ได้ต้มยาบำรุงเพื่อบำรุงครรภ์ให้เขากิน แต่ปรากฏว่าเขาแสลงยานะ ทำให้เกิดอาการแพ้ท้องอย่างหนักเป็นเวลาหลายเดือน วิบากกรรมนี้มาส่งผลแม้ไม่มีเจตนา แต่ก็เป็นเศษกรรมจ้ะ แม่เกือบเสียชีวิตเพราะผ่าตัดต่อมทอนซิลเพราะ กรรมในอดีตที่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้เชือดคอสัตว์ โอ้ เช่นเป็ดไก่เพื่อทำอาหาร เริ่มกับวจีกรรม ที่ชอบเถียงต่อว่าผู้ใหญ่ ที่อบรมพร่ำสอนในทุกเรื่อง เถียงทุกเรื่องเช่นผู้ใหญ่ว่าอย่างนี้ก็จะเถียงออกไปอย่างข้างๆคูๆไปอย่างนู้น นี่เลยจ้ะ วิบากกรรมดังกล่าวแล้วมาส่งผล ให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา พูดแต่ปิยวาจา แล้วอุทิศบุญไปให้ผู้ที่เราเคยไปล่วงเกินเขาไว้จ้ะ หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย ตอนเด็กๆยายใช้แม่ไปเลี้ยงไก่ในลาประมาณหนึ่งร้อยตัว ไก่หิวจึงมารุมจิกอาหารที่แม่ถือ แม่จึงเอาที่ให้อาหารฟาดไก่ตายไปหกตัวนั้น ก็ เป็นกรรมเก่าของไก่ ที่ตอนเป็นมนุษย์ก็ได้ฆ่าสัตว์ต่างๆมาส่งผล แต่เป็นกรรมใหม่ของแม่ แต่ไก่ก็ไม่ได้อาฆาต เพราะว่ายังไม่ทันอาฆาตก็ตายแล้ว โดนตบร่วงไปเลยตายยังไม่รู้ตัว แปลกดีเออ วิบากกรรมนี้ก็จะทำให้แม่เจ็บปวดเป็นโรคลมและปวดเมื่อยด้วยกรรมนี้มาเสริมจ้ะ กรรมในอดีตชาตินั้นหลักแต่กรรมนี้เสริม จะแก้ไขก็ให้แม่สั่งสมบุญทุกบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้สัตว์ทั้งหลายที่ เราเคยไปเบียดเบียนเขาไว้โดยตั้งใจก็ดีหรือไม่ ตั้งใจและไม่มีเจตนาก็ดีบ่อยๆจ้ะ แม่อยู่ในหมู่ญาติที่ไม่เข้าวัดและมักถูกต่อว่าว่าแม่น่ะทำบุญกับวัดเยอะ กลัวแม่จะไม่มีเงินเลี้ยงดูลูกทั้งสองจึงต้องแอบทำบุญนั่นก็เพราะ ในอดีตเนี่ย เวลาชวนคนทำความดี มักจะชวนคนใกล้ตัวนะไม่ค่อยได้ชวนหมู่ญาติ อีกทั้งเวลาทำบุญก็ไม่ค่อยได้อธิษฐานให้ได้เกิดในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการสร้างบารมีจ้ะ อีกทั้งจะเป็นกรรมใหม่ของหมู่ญาติที่ห้ามญาติทำบุญและผู้ตัดรอนกำลังใจ ซึ่งก็จะมีผลให้ภพชาติต่อไปญาติเหล่านั้นเวลาจะได้สมบัติอะไรก็จะมีอุปสรรคมาก หลังจากพ่อเสียชีวิตแม่กับประพฤติพรหมจรรย์แล้วอธิษฐานจิตขอเกิดเป็นผู้ชาย จะได้บวชตั้งแต่ยังเยาว์วัย คำอธิษฐานนี้ก็มีสิทธิ์สมปรารถนาเพราะ กรรมกาเมเจ้าชู้ของแม่น่ะใกล้จะหมดแล้ว ให้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปจนหมดอายุขัยจ้ะ ยาย เพื่อนของยายและน้า ชอบเล่นไพ่ ก็จะทำให้จิตใจตกต่ำเศร้าหมองแม้จะไม่ได้เล่นขนาดเป็นผีพนัน เล่นกันจนหมดตัวหรือเล่นกันจนหมดตัวก็ตาม ก็จะมีผลให้ห่างไกลจากบัณฑิตนักปราชญ์ และผังนี้อาจจะทำให้ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นอบายมุข เมื่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นอบายมุขไปเกิดอยู่ตรงนั้นน่ะหรือไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่วงจรที่ ไปสู่ไปเล่นอบายมุข แล้วก็จะทำให้ชีวิตตกต่ำจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องชี้โทษให้ท่านเหล่านั้นได้รับทราบ อีกทั้งเวลาทำบุญก็อธิษฐานจิตให้ท่านเลิกเล่นจ้ะ คือทำบุญแล้วก็เอาบุญอธิษฐานให้ท่านกับชี้โทษ ยายทำอาหารให้ทวดใส่บาตรทุกวัน แต่ยายไม่ยอมมาใส่ด้วยตัวเองนั้น เวลาบุญส่งผลก็จะทำให้ยายจะไม่ได้เป็นใหญ่ในสมบัตินั้น คือ ได้ใช้ทรัพย์ แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์จ้ะ เช่นมีบ้านอยู่แต่ไม่ได้เป็นของเรา เขาแค่ใช้ได้ตามสะดวกเท่านั้น ส่วนทวดใส่บาตรเองก็จะได้บุญเต็มที่จ้ะ หมาที่บ้านชอบหอนตอนพระมาบิณฑบาตเป็นประจำนั้นเพราะหมามันเห็นคุณตามาวนเวียนอยู่เพื่อคอยรับบุญจ้ะ เนื่องจากคุณตาตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาวนเวียนอยู่ที่บ้านและวนเวียนอยู่ใกล้ยาย เห็นยายเล่นไพ่ด้วย แล้วก็ไม่ชอบเลย สะกิดแล้วก็แต่ยายไม่รู้เรื่อง บอกไม่ชอบเลยเนี่ย ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว ก็ทำให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นแต่ก็ยังอยู่ที่บ้านที่ยายอยู่อะไรจ้ะ ภาพองค์พระตอนที่ลูกเห็นเมื่ออายุเจ็ดขวบบวชเป็นสามเณรนั่งอยู่บนมหาธรรมกายเจดีย์นั้น ก็เป็นกุศลนิมิต ที่ลูกเห็นจริงๆจ้ะ ให้พยายามนั่งให้เห็นอีกและให้ดีกว่าเดิมจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกจ้า ลูกปากจัด และชอบเล่นเกมอย่างบ้าคลั่งก็จะทำให้จิตใจตกต่ำ และเสียเวลาที่จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เช่นเสียเวลาเรียนแทนที่ลูกจะเรียนได้ดีกว่านี้ กับเสียเวลาที่ไม่ได้นึกถึงบุญ เพราะมัวแต่ไปนึกถึงเกมและเสียเวลานั่งสมาธินะ อีกทั้งปากจัดก็จะเป็นวจีกรรม ที่จะทำให้จิตใจฟุ้งซ่านสับสน ไม่เป็นสมาธิ อาจถูกอัด ถูกด่ากลับ ถูกทำร้ายร่างกาย แล้วชื่อเสียงก็ไม่ดีเนี่ย จะฟุ้งกระจาย อาจจะหลงตายด้วย คือตั้งใจจะไปดุสิตบุรีแต่ว่าอาจจะไปอยู่แถวภูมิเนี่ย ฟันก็จะไม่สวย ผิวก็จะไม่งามเป็นต้นจ้ะ จะแก้ไขอยู่ที่ตัวลูกก็ต้องหักดิบจากสิ่งเหล่านั้นอย่างเดียวจ้ะ เพราะรู้อยู่แล้ว ไม่รู้คืนนี้ก็รู้แล้ว เพราะนั้นพรุ่งนี้เลิกได้แล้ว เราจะเหมือนเป็น hyperactive ก็เพราะเสพกรรมสุรานิดหน่อยที่ดื่มแบบเมาเฮฮา แค่สนุกสนาน เต้นลำฟ้อนลำทั้งคืน แต่ไม่ได้เกิดเป็นลิงจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องตั้งใจรักษาศีลห้าศีลแปดทุกวันพระ และละอบายมุขทั้งปวงในชาติปัจจุบันเป็นต้นจ้ะ พระอาจารย์ที่ลูกรักและเคารพเหมือนพ่อนั้นพุทธันดรที่ผ่านมา เป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต เมื่อบวชแล้วก็ได้ทำหน้าที่อุปถากพระเถระตลอดเลย ตลอดชีวิตเลยด้วยความพึงพอใจ เพราะมีจิตผูกพันกับพระราชาองค์นั้น และก็ได้อธิษฐานจิตด้วยว่าให้ได้ติดตามดูแลอุปถากตลอดไป มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระภายใน กลับดุสิตบุรีได้อย่างสบายและก็ได้ลงมาสองรอบจ้า ส่วนตัวลูกที่อยากจะบวชและทำหน้าที่อย่างท่าน ก็จะต้องสร้างบุญทั้งบุญและอธิษฐานจิตบ่อยๆอีกทั้งอย่าทำในสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการสร้างบารมีจ้า อาโกซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของแม่ชอบอบรมสั่งสอนลูกเสมอ เพราะว่าอาโกกับตัวลูกและแม่ของตัวลูกนั้นก็เคยเป็นญาติกันมาบ้าง บางชาติก็เป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นกัลยาณมิตรให้กันอย่างต่อเนื่องจ้ะ อีกทั้งได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะจ้ะ ลุงที่เป็นเพื่อนอาโกก็เป็นกองเสบียงของหมู่คณะ แต่ไม่ค่อยได้นั่งธรรมะ อีกทั้งได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ใจของท่านยังเปิดแค่นี้คือ ทำบุญระดับจุลเศรษฐี ทั้งท่านที่มีกำลังทำระดับบรมเศรษฐีจ้ะ แต่นักกายท่านนั่งสมาธิมากๆและอยู่ในแวดวงของกัลยาณมิตร อีกทั้งต้องหมั่นสั่งสมบุญบุญและเข้าใจการสร้างบารมีของหมู่คณะมีจิตมุ่งมั่นจึงจะไปดุสิตบุรีได้จ้ะ คุณพ่อคุณแม่พี่ชายและตัวลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียง ส่วนตัวลูกกับพี่ชายก็เคยบวชทั้งช่วงสั้นช่วงยาว บางชาติก็บวชตลอดชีวิต ตอนนั้นแต่ชาตินี้ต้องการที่จะบวชตลอดชีวิตก็ต้องใช้กำลังใจสูงและให้อยู่ในหมู่ของกัลยาณมิตรจ้า